แกงกระดูกหมูใส่ผักกวางตุ้ง ตำเครื่องแกงกันก่อนนะคะ ใช้พริกจินดาแดง หอมแดง ตะไคร้ จากนั้นเราจะนำไปปั่นนะคะ สำหรับเพื่อนไม่มีเครื่องปั่นก็ใช้วิธีการตำก็ได้นะคะ พอได้เครื่องแกงเรียบร้อยแล้ว เราจะนำไปแกงค่ะ ใส่เครื่องแกงลงไปในกระทะ แล้วติดไฟเตา หลังจากนั้นเราก็ผัดให้หอมเลยค่ะ แล้วใส่น้ำเปล่า ผัดให้หอม ใส่เกลือ ตามด้วยน้ำปลาร้า แล้วผัดทุกอย่างให้หอมเลยนะคะ พอพริกแกงของเราหอมแล้ว ให้ใส่กระดูกหมูอ่อนค่ะ ผัดกระดูกหมูกับเครื่องแกง ให้กระดูกหมูรัดตัวเลยนะคะ จากนั้นให้ใส่น้ำเปล่า แล้วรอให้เดือดค่ะ ตุ๋นให้กระดูกหมูเปื่อย ใช้เวลา สิบห้า นาทีค่ะ แล้วปรุงรสด้วยผงปรุงรส น้ำปลา แล้วใส่ผักกวางตุ้งค่ะ กดให้ผักกวางตุ้งสุกนะคะ กดให้จมน้ำ ผักกวางตุ้งสุกดีและเปื่อยแล้ว ให้ใส่ข้าวคั่วค่ะ จากนั้นปิดไฟเตาแล้วคนให้เข้ากันค่ะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปถัดๆไป แกงอ่อมกระดูกหมูใส่ผักกวางตุ้ง พร้อมตั้งโต๊ะรับประทานแล้วค่ะ